ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่2นะครับโรงเรียนวัดหงส์รัตนารามทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมาสอน ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับ นักเรียนนะครับชั้นป .2 นะเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับอาจจะทำให้เราไม่ได้มาเรียนกันที่โรงเรียนนะครับเด็กๆก็เลยไม่ได้เล่น เกมนะครับไม่ได้เรียนในรายวิชาพละศึกษานะครับก็เอาเป็นว่าได้เรียนในรายวิชาสุขศึกษาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา ที่โรงเรียนเมื่อไหร่ก็ ค่อย มาเรียนพละศึกษานะครับเชื่อว่าเด็กๆก็คงอยากจะเจอเพื่อนๆนะครับคุณครูก็เองก็อยากจะเจอเด็กๆเช่นกันนะครับ สำหรับ ในเทอมนี้นะครับเราก็จะเรียนในเรื่องของ อวัยวะภายนอกนะครับเรื่องของรายวิชาสุขศึกษา นะครับ เด็กๆถ้ามีหนังสือนะครับเด็กๆก็เปิดหนังสือตามไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาที่ครูขึ้นในสไลด์นะครับก็จะเป็นเนื้อหาในหนังสือ เช่นเดียวกันนะครับเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ด้วยการเปิดหนังสือประกอบนะครับพร้อมกับเรียนกับคุณครูนะครับผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ นะครับเรื่องของอวัยวะภายในนะครับอวัยวะภายในนะครับในระดับชั้นป .1 พวกเราอาจจะได้เคยได้เรียนแล้วนะครับเรื่องของอวัยวะภายนอก นะครับ พอขึ้นป .2 นะครับเราก็จะเรียนเรื่องของอวัยวะภายในที่สำคัญนะครับอวัยวะภายในกับภายนอกได้แตกต่างกันนะครับ อวัยวะภายใน มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับแต่ อวัยวะภายนอกสามารถมองเห็นได้ทั่วไปนะครับเราสามารถใช้สายตาเรามองเห็นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องของอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญนั้นนะครับก็จะมีตัวชี้วัดดังนี้นะครับเด็กๆก็ดูตามตัวชี้วัดไปด้วยเลยนะครับ ข้อที่1ก็คือสามารถอธิบาย ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายในได้ นะครับข้อที่2อธิบายวิธีดูแล รักษานะครับอวัยวะภายในได้นะครับ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้เด็กๆจะต้องได้เรียนอะไรบ้างนะครับเรื่องของอวัยวะภายในที่สำคัญ นะครับมีอะไรบ้างเอ่ยก็จะมี1คือสมอง2หัวใจ นะครับ3ปอดนะครับ4ตับ5ไต6กระเพาะอาหารนะครับ7ลำไส้นะครับ นี่คืออวัยวะภายในร่างกายเราสามารถมองเห็นได้ไหมครับเด็กๆเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแต่เรารู้ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนบริเวณไหนนะครับเบื้องต้นนะครับบางอวัยวะ นะ นั้น อวัยวะภายในร่างกายของคนเนี่ยนะครับ เป็นอวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นและไม่สามารถจับต้องได้นะครับเช่นหัวใจปอด ตับไตกระเพาะอาหารนะครับเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่เรารู้ว่าอย่างเช่นหัวใจจะอยู่ด้านเยื้องไปด้านซ้ายนะครับบริเวณกึ่งกลางหน้าอกอย่างเงี้ยนะครับปอดจะอยู่ทั้งสองข้าง นะครับ ตับนะตับก็อยู่บริเวณช่องท้องไตก็อยู่บริเวณ ในช่องท้องอย่างเงี้ยนะครับ กระเพาะอาหารก็อยู่ตรงกึ่งกลางลำตัวค่อนข้างไปทางกึ่งกลางลำตัวอย่างเงี้ยนะครับเด็กๆก็จะรู้ นะ นี่คืออวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วย ตา นะครับตาตัวเองตาเปล่านะครับ นั้นเรามาดูเรื่องของ อวัยวะภายใน ส่วนแรกนะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในร่างกาย ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วอวัยวะทุกส่วนในร่างกายนั้นมีความสำคัญ เท่ากันหมด นะครับร่างกายจะขาด อวัยวะสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับ ก็สมองนะครับภาษาไทยอ่านว่าสมองนะครับ เป็นอวัยวะที่ห่อหุ้ม อยู่ภายในกะโหลกศีรษะเพราะฉะนั้นในกะโหลกศีรษะของเราเนี่ยนะครับบนหัวของเราเนี่ยนะครับเราจะมีส่วนที่แข็งเรียกว่ากะโหลกศีรษะ นะครับห่อหุ้มอะไรครับห่อหุ้มสมองไว้ นะครับ ส่วนของเนื้อสมองก็จะอยู่ข้างในนะครับมีลักษณะเป็นก้อนมีรอยหยักนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้พวกเราได้ดู นะครับเพราะฉะนั้นสมองมีหน้าที่อะไรครับสมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย นะครับเช่นการเคลื่อนไหวการมองเห็นได้กลิ่น นอกจากนี้สมองยังทำหน้าที่คิด จำรับความรู้สึกและอารมณ์การเรียนรู้ต่างๆด้วย นะครับ นั้นถ้าเราสมองถูกทำลายเราจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะครับ มองเห็นก็ไม่ได้ รับรู้รสชาติรับรู้กลิ่นรับรู้อะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วสมองยังมีหน้าที่ในเรื่องของการ จำไว้ด้วยจำนะครับจำรับรู้ความรู้สึกนะครับและอารมณ์การเรียนรู้ต่างๆนะเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าสมองมีความสำคัญมาก นะครับสมองมีความสำคัญมาก ฉะนั้น เราจะดูแลรักษาสมองได้ยังไง นะครับเราจะดูแลรักษาสมองได้ยังไงนะครับหนึ่งก็คือต้อง ทำกิจกรรมต่างๆหรือกิจวัตรต่างๆนะครับด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทไม่เล่นรุนแรงนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่จะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนเช่นการล้มศีรษะฟาดพื้นอย่างเงี้ยนะครับการผลักเพื่อนล้มอย่างเงี้ยนี่อันตรายนักเรียนดูภาพประกอบนะครับด้าน ด้านซ้ายมือของครูนะครับแต่จะอยู่ด้านขวามือของนักเรียนนะครับแต่จริงจะอยู่ด้าน นี้นะครับภาพด้านข้าง นะครับนักเรียนจะเห็นว่าในสมองของคนจะมีลักษณะเป็นรอยหยักๆเต็มเลย นะครับขดอยู่ข้างในนะครับ เนื้อสมองก็จะมีลักษณะออกเป็นสีขาวๆนะครับ เนี่ยนะครับคือส่วนสำคัญของร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้น สมองนะครับก็จะมีเนื้อสี ขาวอมเหลืองมีรอยหยักนะครับ ซึ่งอยู่ฝังอยู่ในกะโหลกศีรษะ นะครับ นั้น เรามาดูต่อไปนะครับ การดูแลรักษาสมองก็คือทำกิจกรรมด้วยความระมัดระวังใช่ไหมครับที่ครูพูดไปก็คือ ไม่ประมาทไม่ให้หัวศีรษะล้มกระแทก กระทบกระเทือนต่อไป สวมหมวกนิรภัยนะครับในการขับขี่จักรยานนะครับหรือขับขี่ มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์นะครับคาดเข็มขัดนิรภัยโดยสารรถยนต์เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุที่จะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนต่อสมองของเรา นะครับวิธีการดูแลที่3ก็คืออ่านหนังสือฝึกเล่นเกมที่ใช้ความคิดฝึกคิดเลขเร็ว นะครับเพื่อเป็นการฝึกการคิดความจำอยู่เสมอนะครับถ้าสมองได้มีการคิดนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะทำให้อะไรสมองมีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับจะทำให้เป็นคนที่มี ความรู้ความจำได้ดี นะครับ จะไม่เกิดโรคสมองฝ่อนั่นเอง นะครับเด็กๆต้องหัด ทำโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยหัดคิดหัดคำนวณหัดฝึกบวกลบคูณหารอะไรบ่อยๆเด็กๆจะได้จำได้แล้วก็จะได้ เป็นการฝึกสมองด้วยนะครับ ฝึกจำรูปภาพฝึกจำชื่ออะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ต่อไป นะครับรับประทานอาหาร นะครับรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ สมองจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีนะครับเพราะ การรับประทานอาหารมีส่วนสำคัญโดยเฉพาะอาหารเช้านะถ้าเด็กๆก่อนมาโรงเรียนเด็กๆได้ทานอาหารเช้าทุกวันนะครับร่างกายก็จะนำสารอาหารเหล่านั้นนะครับไปเลี้ยงสมองนะครับทำให้สมอง อะไรสมองได้เกิดการพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหาร นะครับไม่รับประทานอาหารมากเกินไปนะครับ ไม่น้อยเกินไปกินอาหารให้พอดีนะครับก็ทำให้มีสารอาหารไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอนะครับ สมองเราก็จะทำงานได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความรู้ความจำ นะครับสมองทำงานได้ดีเลยแหละนะครับต่อไปไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานเกินไปเพราะอาหารหวานเป็นสาเหตุของการขาดสารอาหารและขัดขวางการพัฒนาสมองเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆชอบกินหวานไม่ควรจะกินหวานมากเกินไป นะครับไม่สูบบุหรี่เพราะบุหรี่จะทำให้เกิดโรคสมองฝ่อเห็นไหมนะครับบุหรี่เป็นอันตรายด้วยนะครับเป็นอันตรายต่อปอดด้วยต่อร่างกายด้วยนะครับไม่ใช่สมองอย่างเดียวนะครับ ต่อไป ไม่ให้อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับไม่นอนคลุมโปงเพราะสมองต้องการที่จะ ได้รับออกซิเจนนะครับถ้าเราได้รับ อากาศที่ดีอากาศออกซิเจนไปเลี้ยง สมองนะครับก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพสมองมีประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับสมองถูกออกซิเจนนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เวลาคนที่จมน้ำ เพราะขาดอากาศหายใจอยู่ในที่ที่ขาดอากาศหายใจเนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะสมองขาดออกซิเจนขาดอากาศไปเลี้ยงร่างกายก็ทำให้ตายได้เร็ว นะครับเพราะฉะนั้น การออกซิเจนที่เราอยู่เนี่ยที่เราหายใจเข้าไปทุกวันเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากโดยเฉพาะมีประโยชน์ต่อสมอง นะครับจะทำให้สมองเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปนะครับข้อที่8นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับเพราะการอดนอนจะทำให้เซลล์สมองตายได้ นะครับเพราะการอดนอนบ่อยๆนะครับสมองไม่ได้รับ การพักผ่อน นะครับบางคนเล่นเกมนาน นะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะครับไม่ยอมนอนสมองก็ได้รับการพักผ่อนน้อยก็ทำให้เกิด เซลล์สมองตายได้นะครับถ้าการอดนอนเป็นเวลานานๆเพราะสมองไม่ได้ทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกนะครับนอนเป็นเวลานอนแต่หัววัน นะครับไม่ใช้งานสมองหนักเมื่อร่างกายอ่อนแอหรือกำลังเจ็บป่วยเพราะจะทำให้ มีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะเพราะฉะนั้นร่างกายอ่อนแอหรือป่วยเราก็ไม่ควรจะใช้สมองเราต้องใช้การพักผ่อนให้ร่างกายพักฟื้นได้เร็วที่สุดนะครับ10รับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีวิตามิน B1 B6 และ B12 ผักผลไม้ถั่วงาเนื้อนมไข่นะครับเนื้อสัตว์ ไข่ข้าวกล้องเนี่ยเพื่อให้ มีการพัฒนาสมองที่ดี นะครับเพราะฉะนั้น การดื่มนมเป็นประจำนะครับนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงกระดูกแข็งแรงแล้ว มีโปรตีนไปการสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะครับยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองด้วย นะต่อไปฝึกพูด นะครับฝึกทักษะการพูดคุยกับผู้อื่นเป็นประจำเพราะอะไรครับ เพราะทักษะการพูดเป็นการแสดงถึงประสิทธิภาพของสมองและมีการพัฒนาการที่ดีนะเด็กๆต้องฝึกพูดฝึกสนทนานะครับแต่ต้องพูดอย่างมีเหตุมีผลมีหลักการพูดเรื่อยเปื่อยพูดเล่นเกินไปก็ไม่ค่อยจะดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกพูดกับคนอื่นฝึกพูดกับผู้ใหญ่ฝึกพูดกับพ่อแม่บ่อยๆฝึกพูดกับเพื่อนๆนะครับเราจะกลายเป็นคนที่กล้าแสดงออกแล้วก็ มีพัฒนาการทางสมองที่ดีด้วย นะครับเห็นไหมอันนี้ในภาพนี้ก็จะเป็นรูปของอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาของสมอง นะครับมีข้าว มีผลไม้นะครับพวกถั่วงา ไข่มีนมมีปลามีพวกโปรตีนต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญนะครับในการสร้างและพัฒนาสมองนะครับอยากฉลาดฉลาดต้อง พักผ่อน ให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น นะครับ นั้นต่อไปมาดูเรื่องของหัวใจ นะครับหัวใจของคนเรานะครับ จะมีลักษณะตามภาพเลยนะครับหัวใจของคนเราจะมีอยู่4ห้อง ห้องบนขวาห้องล่างขวาบนซ้ายล่างซ้าย นะครับลักษณะการทำงานเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับแต่จะให้เด็กๆได้รับรู้เบื้องต้นว่าหัวใจของคนเรานั้นนะครับ มี ลักษณะ นะประมาณกำปั้นมือของตนเองนะครับอยู่บริเวณเยื้องๆไปทางด้านซ้ายนะครับมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับ นะขนาดประมาณกำปั้นมือนะครับหัวใจนะครับ ถ้าพวกเราจับไปทางบริเวณหน้าอกซ้ายก็จะได้รู้ สัมผัสถึงการเต้นของหัวใจนะครับเต้นตุบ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  นะครับเพราะฉะนั้น บริเวณ กึ่งกลางทรวงอกเยื้องไปทางด้านซ้ายนะครับหัวใจของคนเรามีอยู่4ห้องแต่ละห้องเอาไว้ทำอะไรไว้สูบฉีดไว้ลำเลียงเลือดส่งเลือดไปเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับหัวใจทำงานเราสั่งให้หัวใจหยุดเต้นได้ไหมครับเราไม่สามารถสั่งให้หัวใจหยุดเต้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นหัวใจ นะทำงานโดยอัตโนมัติก็คือเราไม่สามารถสั่งให้หัวใจหยุดทำงานนะวันนี้เหนื่อยละพอละไม่ได้นะครับหัวใจจะทำงานตลอดเวลาเรื่อยๆเพราะร่างกายต้องการเลือดไปเลี้ยงต้องการออกซิเจนไปเลี้ยงต้องการสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายอยู่ตลอดเวลา นะครับเพราะร่างกายของคนนั้นทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อไป หัวใจเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในทรวงอกนะครับก็จะมีซี่โครงบริเวณทรวงอกเนี่ยนะครับครอบไว้อยู่นะครับมีลักษณะ เท่ากำปั้นมือของเจ้าของแบ่งออกเป็น4ห้องนะครับที่ครูพูดไปแล้วนั้นหัวใจมีหน้าที่ในการสูบ ฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ ร่างกาย นะครับ นั้นในการดูแลรักษาหัวใจเราจะทำได้อย่างไรบ้าง นะครับหนึ่งต้องคือต้องรับประทานอาหารพวกผักผลไม้ที่ช่วยบำรุงหัวใจป้องกันไขมันไปเกาะหลอดเลือดหัวใจนะครับในหัวใจของคนเราจะมีหลอดเลือดอยู่ข้างในนะครับต้องไม่กินอาหารที่ มีไขมันสูงอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรกินอาหารที่มีไขมันสูงจะทำให้ เกิดเป็นคอเลสเตอรอลเป็นอะไรที่ไปเกาะบนผนังหลอดเลือดต่อไป2ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หัวใจแข็งแรงสูบฉีดนักเรียนจะสังเกตว่าเวลาถ้าวิ่งเล่นแข่งวิ่งแข่งกับเพื่อนสักพักหัวใจจะเต้นตุบๆหรือแม้แต่เวลาที่ครูให้วิ่งรอบๆสนาม นะพอให้หยุดนะครับแล้วมาจับหัวใจดูจะหัวใจจะเต้นเร็วมากตุบๆๆๆหรือจับชีพจรนะครับร่างกายจะมีการบีบ ทำงานหนัก บีบเพื่ออะไร ส่งเลือดไปเลี้ยงใน ส่วนต่างๆของร่างกายเพราะนั้นการออกกำลังกายจะช่วยให้ ร่างกายมีหัวใจที่ให้เราเนี่ยมีหัวใจที่แข็งแรงมากขึ้น นะครับไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานและไขมันมากเกินไป เพราะจะทำให้อ้วนนะครับซึ่งหัวใจจะต้องทำงานหนักถ้า ซึ่งหัวใจต้องทำงานหนักนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรากินอาหารที่มีไขมัน มากเกินไปเพราะอะไร เพราะ คอเลสเตอรอลที่อยู่เป็นไขมันเนี่ยมันไปเกาะผนังหลอดเลือดนะครับหัวใจต้องบีบ นะต้องเต้นเร็วขึ้นต้องบีบแรงๆมากขึ้นเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ นะครับ ถ้าเราลดอาหารที่มีไขมันเราก็จะไม่มี ไขมันไปเบียด ไปปิด หลอดเลือดต่างๆนะครับให้เลือดไปเลี้ยงได้ง่ายขึ้นถ้าเรารู้สึกเหนื่อยง่ายหัวใจทำงานผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์ทันที นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับปอด เป็นอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายอยู่ในทรวงอกของคนนะครับอยู่ทรวงอกของคนทั้งสองข้าง นักเรียนดูตามภาพนะครับ นะ ปอดมีหน้าที่นะครับฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีเพื่อให้หัวใจสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้น นักเรียนจะเห็นนะครับปอด จะมีแขนงอะไรไม่รู้เต็มเลยนอกจากเพราะอะไรเพราะเราเวลาที่เราหายใจเอาก๊าซออกซิเจนซึ่งเป็นอากาศบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไปสู่ปอด นะครับเพื่อเอาออกซิเจนไปสู่ปอดนะครับปอดก็จะจับเอาออกซิเจนเหล่านั้นนะครับ ไปส่ง ที่ หัวใจนะครับเอาเลือดเหล่านี้เลือดดีๆเอาเลือดที่เสียแล้วเนี่ย ไปฟอกที่ปอดแล้วก็ส่งเลือดดีเนี่ยไปสู่หัวใจแล้วหัวใจก็จะไป สูบฉีดส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง นะครับ นี่คือลักษณะของปอด นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าคน ปัจจุบันเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับปอดก็จะถูกทำลายส่วนหนึ่ง เพราะอะไรเพราะว่า เชื้อไวรัสได้ไปทำลาย ปอด นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีคนมีเวลาเอ็กซเรย์มาปอดจะเสียหายหลายส่วนบางส่วน อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะอะไรเชื้อโรคเชื้อไวรัสเหล่านี้ไปทำลาย ปอดในร่างกายของคนให้ทำงานไม่ปกติก็ทำให้คนเหล่านี้มีอาการเหนื่อยหอบง่ายมีอาการไอมีอาการไข้ต่างๆเพราะนั้น เด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังนะครับใส่แมสนะครับใส่แมส ป้องกันเวลาจะออกไปไหนมาไหนนะครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้ปอดเราแข็งแรงแล้วก็เพื่อให้ปอดเราไม่เป็น ติดเชื้อโรคต่างๆนะครับเลือดที่ดีจะได้สูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาปอดเราต้องทำไงบ้าง สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับอยู่ในที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งถ่ายเทสะดวกเพราะจะทำให้ปอดทำงาน ได้ปกตินะครับไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองหรือมีควันพิษนะครับจากการจราจรหรือโรงงานอุตสาหกรรมเพราะจะเป็นอันตราย นะครับโดยเฉพาะอากาศพวก PM 2.5 ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัยจึงมีส่วนสำคัญนะช่วยให้เรากรองอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปในปอดเราได้ นะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่สูดดมสารเสพติดอันตรายเช่นกาวแลกเกอร์ควันบุหรี่ เพราะจะเป็นตัวอันตรายที่จะทำลายปอด และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ใช้ผ้าปิดจมูกเมื่อมีอาการไอหรือจามนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นด้วยนะครับ ปิดปากเวลาไอจาม นะ นั้นการใช้ หน้ากากอนามัยปิดจมูกเมื่อไอหรือจามนะครับ หรืออยู่ในบริเวณที่มี ควันพิษหรือฝุ่นละอองนะครับ เพื่อป้องกันอะไรครับ เพื่อป้องกันโรคทางเดินหายใจนั่นเอง นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อนะครับ คราวหน้ามาต่อเรื่องของตับนะครับ วันนี้ก็ พบนักเรียนแค่นี้นะครับ เราจะได้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับเด็กๆ